พวกเรากับ
เรียน
หลาม
วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Find The Anime นะทุกคนเฮ้
เย้
ยโอ้โหท่าเต้นสุดหล่อเท่เจฮาฮาโฮฮาโฮซึ่งแบบนี้นะผมก็จะเป็น
เฮ้ย
map ที่จะให้เราหาอนิเมะต่างๆนะ และก็อนิเมะนี่ก็จะมีเรื่องประมาณกี่เรื่องนี่5เรื่องใช่ไหมนี่ก็จะมีนารูโตะวันพีซดราก้อนบอลเดมอนสเลเยอร์แล้วก็วันพันช์แมนนะ
โอ้โห
โอ้ย
ก็จะมีตามนี้เลยดูสิโหอนิเมะเต็มไปหมดเลยมีทั้งหมด252ตัวโอ้โห เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาหาสักประมาณ30ตัวก็แล้วกันนะหรือมากกว่านี้ถ้าหาได้ก็เอา ไปเราไปเริ่มหากันเลยดีกว่าทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับถ้าทุกคนชอบไปหากันเลยแต่แป๊บนึงนะเหมือนฉันจะเจอแล้วตัวหนึ่งตรงนี้
เจ๊
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่แค่ตัวหนึ่งว่ะ2ตัวด้วยนี่โอ้โหนารูโตะแป๊บนึงนะ เฮ้ยอนิเมะสุดสมจริงอะไรนี่เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าบังสิพวกนายนี่เอาไป
บังไม่ออกไม่ออก
โอ้ยตัวก็อ้วนออกไปเร็วจะดูทุกคนดูนี่สิครับนี่ก็คืออนิเมะในเกมนี้นะโอ้โหสมจริงมากเลยโอเคได้มาแล้วทุกคนครับนารูโตะตอนเด็กนะครับผมและตัวนี้ตัวต่อไปโอ้โห
ว่าย
นี่ซาสึเกะตอนเด็กนะ
โอ้ย
เออ
โอ้หล่อเท่
เฮ้ยยังมีตรงนี้อีกเว้ยเจ้ากบ
อ๋อนี่ไงตรงนี้ปีนใช่ไหมแล้วกระโดดมาเก็บเฮ้ย
อ้าว
เจออ้าว
ต้องให้สุดใช่ไหม
นี่ได้แล้ว
โอเค ตามหากันไปต่อนะวันนี้เอ้ยแป๊บนึงนี่ โอ้โห
ไหนตรงไหน
เฮ้ย
ซากุระอยู่ใต้ต้นไม้เก็บเลยซากุระตอนเด็กนะทุกคนครับตัวนี้ครับ
อ๋อย ซากุระมาอยู่ใต้ต้นไม้แต่ไม่เป็นซากุระเลยต้นไม้นี่
เฮ้
เออ
ย
อะไร
แล้วก็มีหินนี้ด้วยพูดอะไรของนายว่าเอเลี่ยน
อะไรก่อน เออนั่นเอง
แล้วตรงนี้ก็มีนะครับผม
นี่พวกเราเจอแต่ตอนเด็กๆงั้นเหรอเนี่ย
แบบ
ใช่โอ้ยดูสิพวกนายมานี่คือมานี่เร็ว
เฮ
ไหน้
ย
ด้านหน้าของเรามีนารูโตะร่างสีทองนะ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ไปเลยนี่โดดอย่างรวดเร็วไปจิ๊บจิ๊บ
ไม่โดดแบบ
อะไรเนี่ยฉลาม้
โอ
อ๋อบีแค่นี้นายก็ตายเหรอนี่เอเลี่ยนคิดไงกับฉลามนี่
โอ้ยอ่อนดอยนี่เหรอฉายา Number one
เออนั่นสิ
เฮ้
นั่นประมาณจอมปลอมหรือเปล่า
ย เดี๋ยวนะนี่หาง่ายขนาดนี้ระดับ mythical เลยกันเหรอเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวใช่แหละ
ใช่
เอ้ยซ่อนไม่มิดเลยนะเนี่ย
นี่ไงเมื่อกี้เจอลูกอันนี้เจอแม่ของนารูโตะนะครับผมคุชินะเอ้ยแล้วก็นี่เจอนี่ครับผมดันโซนะครับโอ้ย
นี่โอ้ย
แล้วตรงกำแพงนี่ก็มีตัวนี้ ใช้พลังเงานะครับผมชื่อกามาลือตอนเด็กนะครับพวกนายดูตรงนี้สิโอ้โหออบบี้สุดหวาดเสียว
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยฉันว่าข้างบนนี่ต้องเป็น mythical แน่เลย
ก็ต้องลองดูโอ้ยเดี๋ยวดวงจิ๊บ
เอ้ยล่วง
กดชิปแบบนี้โดดไปจิ๊บจิ๊บ จิ๊บขึ้นไปด้านบนสุด
เฮ้ย
เฮ้ย
ขึ้นมา โอ้เจอตัวนี้ของแสงอุษาเซสึนะทุกคนครับตัวนี้
อ๋อ เฮ้ยมีไปต่อข้างบนเฮ้ยดูข้างบนดิจะเกิบ
ตัวอะไรวะเนี่ยอันนี้มาจากเรื่องนารูโตะหรือเปล่า
จืบ
เอ้ยเซสื่อร่างสีขาวมั้งนี่แล้วก็มีให้เราไปต่อด้านบนนะโอเคไปเลยเพื่อนๆจี๊บ เหยียบลูกบอลนี้ไป
เอ้ยโอ้ยนึกว่าตก
ไปด้วย
ฉลามนายเป็นเราข้างในชอบโวยวายจังเลยตอนโดดล็อบบี้นี่
อืม นั่นดิ
โอ้ยบางที
มันน่าหวาดเสียวตรงไหนเนี่ยมันง่ายสุดเลยเนี่ยนี่ไงโวยวายอีกแล้ว
เฮ้ยรอบนี้ฉันตกจริงนะเว้ย
อะไรกันนี่ฝีมือใช้ไม่ได้เลยนะเอเลี่ยนนะอันนี้มีเป็นอะไรวะนี่ทุกคนครับเฮ้ยมาดารานี่หว่าเฮ้ยโคตรเท่
โอ้ย ใช้ไม่ได้ เออ โอ้โฮ โอ๊ย
mythical ด้วยเนี่ย
เจ้ากบดูดิเต็มเลย
เฮ้ย โอเคเก็บตัวนี้ก่อน จิ๊บเอ้ย mythical นะครับผม
เฮ้ย Mythical อีกแล้ว
เอ้ยแล้วมันก็มีหลายตัวเลยนะนี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีแล้วก็ตรงนี้ก็มีด้วย
แล้วเราจะขึ้นยังไงนี่
อย่าบอกนะว่าเราต้องโดดขึ้นมาใหม่เลย
อาต่อตัวไหม
ต่อตัวขึ้นนี้เหยียบหัวเอเลี่ยนขึ้นมา
อืม
จิ๊บเอ้ยขึ้นได้
แต่ฉันขึ้นไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อนเอเลี่ยน
เฮ้ยทำไม Mythical Map นี้มันหาง่ายจังเลยเนี่ย
นี่ได้ตัวแล้ว Killer Bee
ฉันกำลังวิ่งตามพวกนายไปนะเว้ย
นายมาเก็บมาดาราตัวนี้ก่อนฉลามนี่แล้วนายก็มาให้เอเลี่ยน
จืด
boost หัวด้วยลงไปหาเอเลี่ยนเลย
เออลงมาหาฉันหน่อย
เออ
นะขอบูตหน่อยนะ เจ็บ นี่
<laughs>
<laughs> ถูกใช้แรงงาน
โอเคและ
นี่
เอเลี่ยนก็มา boost ฉันเร็วจิ๊บไอ้ยตรงนี้สูงตรงนี้ไม่
อา
เจ๊
ได้มันสูงมาก
เออไม่ได้แล้ว
นี่ เหมือนตรงนี้มันต้องแบบว่ากระโดดขึ้นใหม่หลายๆรอบนะเพื่อที่จะมาเก็บตรงนี้
อืม
เดี๋ยวฉันจะลองกระโดดไปหาของนายดูนะเจ้ากบเจ้าเลี่ยน
ลองดู
เออมาเลย
อาจารย์เฮ้ย
เฮ้ย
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 ตรงนู้นอาจจะถึงก็ได้นะโอ้โหเอเลี่ยนลงไปแล้วนี่ จิ๊บ โอเคไม่ถึง
เฮ้ยมีตรงหินตรงนั้นนะเจ้ากบเห็นไหม
เฮ้ย เก็บตรงนี้เลย
นี่
นี่ขี้บาทตอนเด็กนะครับผม
แล้วทำไมตรงนี้มีทางขึ้นด้วยนี่เห็นไหมนี่มีทางขึ้น
ไหน จะต้องมีตัวอะไรอย่างแน่นอนถ้ามีทางขึ้นแบบนี้เขาคงไม่ให้เราขึ้นไปโดยที่ไม่มีอะไรหรอก
จริงนี่
เจ็บอ้อ
อ้อนี่ไง
เฮ้ยพวกนายเดินรอฉันด้วยสิ
ไม่รอไว้คนอ่อนก็คืออยู่อ่อนๆไป
เออเฮ้
ว่าย
ย
เก็บนี่เลยโอ้หกหางมีอีกไหมดูซิตรงนี้มีไหมนี่ไม่มี
มันจะไม่มีแล้วนะ
เฮ้ยตรงนี้เจ้ากบ
ไหนเก็บแล้ว
อ้อฉันได้ไปแล้ว
อ้าว
ไปหาต่อกันเลยดีกว่ารู้สึกว่ามันจะหาง่ายมากเลยเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรนี่
นั่นสิ
อ๋อนี่คือตัวนี่อะไรนะชิโนะใช่ไหมตัวนี้
ตัวที่ใช้แมลงยังไงเล่า
ใช่และนี่ก็คือร้านราเมนนะที่นารูโตะชอบมากินบ่อยๆ
อามานั่ง
อ้อ เจอนี่แล้วก็นี่นะโดดแท่งตรงนี้ได้ จิ๊บ
ว่าย
มาเอาตัวนี่วาดรูปนะครับผมแล้วก็ไปต่อเลยเอ้ยนี่มัน obby สำหรับเด็กอนุบาลหรือเปล่านี่
นั่นสิเอ้ย
อันนี้คืออีโน่นะครับผมฉลามนายโตอีกแล้วใช่ไหมทุกคนดูสินี่แหละนะเมื่อวันเอ๊ะ
นั่นดิ
ถึง Number One จะเป็นแบบนี้แต่นายก็แพ้ Number One อย่างฉันนะเว้ย
เก็บนี่โหทรงผมสุดหล่อที่แล้วก็ตรงนี้
โอ้ยฉันอยากตัดทรงผมทรงนี้จังเลย
โอ้ได้เยอะมากเลยเนี่ยแค่แป๊บเดียวเอง
ฉันยังไม่เจอเรื่องอื่นเลยเนี่ย
ใช่เออนี่แป๊บนึงพวกนายมาเก็บนี่ก่อนที่หน้าตา
เฮ้ยตรงนี้เจ้ากบ
โอเค
อ๋อ
ระดับ epic ด้วยนะเนี่ย
อ๋อมีล็อกลีด้วยตรงนี้
ใช่เก็บอะไรแล้วก็นี่นารูโตะตอนวัยรุ่นใช่ไหม เจ็บ เจ็บ เรียบร้อยนารูโตะเฮ้ย
อ่ะ
ด้านล่างก็มี
นี่แน่
เออด้านล่างก็มีเอาด้านล่างก่อนแล้วกัน
มีหนึ่งหางในฟาร์มด้วยเจ้ากบ
เฮ้ยเอเลี่ยนโดน <laughs> โดนดีๆเอเลี่ยน
เออ
เฮ้ย
เจ้ากบมาเก็บฮินาตะตรงนี้ก่อน
ไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้นี่ฮินาตะตอนเด็กนี่หว่าโอเค
อา
เฮ้ยอะไรเอเลี่ยนโดดข้ามไปเลยนะถึงนี่เนี่ยโดดข้ามไปเลย
อาจืบ
อะ
เจ๊
นี่
เออ
ไหนฮินาตะนะอ๋อนี่เหรอ
นี่ตรงนี้เลย นี่แล้วก็มีหนึ่งหางในฟาร์มด้วยนะเว้ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยโหอะไรหนึ่งหางในฟาร์ม
โอเค
โอเค
โอ้โหมีคาคาชิอยู่บนนี้เจ้ากบ
โอ้คากาชิอยู่บนนั้นนี่ต้องเดินขึ้นบนนี้เปล่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่เราเข้ามาเอาตัวนี้ได้โอ้อยู่ตรงฟาร์มวัว
อืม โอ้มาไงนี่
ว้า
ใช่
เก็บเลยโอเค แล้วก็มาเก็บฝั่งขวาตรงนี้ด้วย
เอ้ย
จิ๊บ ว้า
อืมผ่านแล้ว
ต้องมองข้างๆโอเคมองข้างๆแล้วเดิด
แล้วคาคาชิเราจะเอายังไงนี่
คากาชิอาจจะต้องขึ้นบนนี้แล้วก็โดดลงหลังคานะฉันว่านี่ขึ้นบนสายลงนี่
ฉันว่าอย่างนั้นแน่นอน
แต่ว่ารอฉลามฉลามได้ยัง
ได้แล้วเว้ย
มานี่เร็วขึ้นมาบนนี้เฮ้ย
เอ้ยทางหาย
โอ้ยมันหาย
ทางมันหายด้วย
ตามนายดีกว่า
ขึ้นมานี่มาเก็บตัวบนนี้โอเคแล้วก็กระโดดลงหลังคาไปนะ
โอเค
เก็บคากาชิบนนี้เลยนี่คากาชิอันหล่อที่ epic ด้วยเจอแต่จากเรื่องนารูโตะมา
นั่นสิฉันว่าเราไปสำรวจที่อื่นบ้างดีไหมเนี่
อืม
นี่ตรงนี้ก็มีนี่
ย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย นี่ไง เจอนี่
เอ้ย
One Piece Island
ว้าว
โอ้โห
อ๋อเราเดินได้เลยปะนี่ อ๋อนี่คือเก็บเลย
ว้าวได้เลยโอเค
อ๋อนี่ไงเจอเกาะวันพีซแล้วทุกคนครับโหเกาะโคตรเล็กอ่ะ
เออนั่นดี
ของนารูโตะนี่มาเริ่มเลยนี่ตัวนี้เรื่องอะไรวะนี่ เฮ้ยอ๋อนี่ก็มาจากวันพีซเลย
เฮ้ยตรงนี้มีเว้ย
ตรงไหน
นี่ตรงนี้ตรงหลังป้ายค่าหัวนี่
เอ๊ะตัวหมีขาวมีให้เหยียบผลปีศาจแล้วก็ไปที่เรือด้วย
โอ้โห
จิ๊บ
อ้าว
อ้าว
โอเคถึงแล้วมาเก็บนี่อุซบนะครับผม
โอ้โหบนเรือลำเดียวนี่มีหลายคนเลยนะเนี่ย
เออใช่เต็มเลยนี่ตัวนี้ก็มีเรื่องดีๆนะ
อืม
อ้าวห้ามโดนสีแดงเหรอ
อ้าย
โอเคเราจะเอาด้านบนยังไงวะนี่ตรงนี้
นี่มาตรงนี้เลยจะเกิบ
เฮ้ย
อ๋อขึ้นตรงนี้เหรอ
เออนี่ไงมีทางขึ้น
ขึ้นเลยโอ้มีโซโล่ด้วยนี่มันพิเศษโซโล่แล้วไหม
อืม เหมย
เฮ้ยนั่นมันเสกโลโซเจ้ากบ
นี่โอเค
นี่มีอาคาอินุอยู่บนเรือโจรสลัดด้วยกันเหรอเนี่ย
ว้าวโหหน้าตาเหมือนลุงเลย
วาย
เจ๊ โอ้โหตาเหี่ยวมีฮอก
ว้าวแล้วก็มีเอสด้วยเจ้าโดนัท นี่พวกนายลงมาเรือเร็วด้านล่าง โอ
โอ้มีออส
้ นี่เก็บเลยเอ้ยใครดูใช่ไหม
นี่
เฮ้ยเจ้ากบ
อะไร
นี่ข้างนอกเรือตรงฝั่งนี้เว้ย
ว้าวมีฮอกอีเวอร์ชันอ่ะนี่เราต้องเหยียบตรงนี้ เฮ้ยอย่าเบียดกัน จิ๊บโอเคระดับ legend
ไปเลยฉลาม
เฮ้ยฉันรอให้เจ้ากบกลับมาก่อน
อ่ะ แล้วตรงเลยก็มีเจ้าเป็ดด้วยเนี่ยนี่เจ้าเป็ด
เนี่ยนายก็ขึ้นมาตรงนี้นะเว้ยเมื่อกี้ฉันเจอเลลี่ด้วย
ไหน
นี่ตรงหลังเรือเลย
หลังเรือเหรอ
เนี่ยมันจะมีที่โดดไปนะเจ้ากบ
อ๋อไอ้มันโอ๊ยทำไมมันหายไปไหนเฮ้ย อันนี้เก็บมาแล้วใช่ไหมวะนี่น่าจะเก็บแล้วนะแต่ว่าจะไปเก็บตัวในนู่นอีกนะเจ็บ เจ็บ
โอ้โหนั่นคือโดฟามิงโก
เจ็บ เก็บเลย
เป็นนกหรือเปล่า
โอ้ยทำไมโดฟามิงโก้นี่หน้าตาโคตรหล่อเท่เลยวะนี่บนเรือนี่คือแบบได้มาหลายตัวมากเอ้ยฝั่งนี้มีตรงนี้ด้วยโอ้ยจมูกแหลมเชียวตัวนี้ เก็บมาเลยบักกี้
เฮ้ย
นี่แล้วขึ้นบนนี้ได้เก็บพี่อ้วนคนนี้
ในนี้มีอะไรไหมนี่
ใช่ในเต็นมีไหม
อ้อ
เฮ้ย
อาดูบีด้า
โอ้โห มาเป็นภาพสี่เหลี่ยมเลยคนนี้แล้วในนี้ล่ะมีไหมโอ้มีเป็นอุซบอ่ะไม่ใช่อุซบไอ้นี่
เฮ้ยนี่มันชอปเปอร์
จัปเปอร์ใช่ขึ้นมาด้านบนด้านบนจะมีอะไรให้เก็บไหมอ้อมีเป็นนี่ว่ะกราฟว่ะกราฟที่แบบพนมมือแล้วก้มลง
นั่นมันกราบ
นั่นมันกราบ
ไอ้เขาเก็บไม่โดน
อ้าวมีจินเบย์ด้วยพวกนายเก็บยังนี่
ตรงไหน
ข้างๆนี่
เจ๊บโอ้โหได้กราบมาแล้วเว้ย
อ๋อนี่ไงโอ้โหตรงนี้ก็มีจินเบโอเคเก็บกราฟอ้าวทำไมเก็บไม่ได้วะ โอเคจะลองเดินแบบไม่เดิด โอเคได้มาแล้ว
เฮ้ ย
ดีกราฟเอ้ยบนนี้ก็มี โอ้อยู่บนต้นไม้ โอเคเก็บเลยอันนี้อยู่บนกระบองเพชรนี่
จืบ
เจ็บนี่เจ็บ
เฮโรนา
โอ้เจอเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันหาง่ายมากเลยนะเนี่ย
ใช่ในบ้านนี้แหละดูซิ อ้าวบ้านนี้เจอแชง
อะไรบ้านมีเลย
อ้าว
แล้วก็นี่ขึ้นไงตรงนี้
<chuckles>
ปีนได้ไหม ไม่ได้
เฮ้ยเหมือนจะเหยียบตุ่มสีแดงได้นะเจ้ากบ
อ๋อ
เฮ้ยจริงด้วย
ไม่
นายฉันให้นายขี่คอ
นี่ไง
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
ฉันก็ได้อ้าว
นี่มีตรงนี้ด้วย
ไหน
เห็นไหมข้างบน
อ๋อโอเค
โอ้โห
โอ้แต่มันดูขึ้นยากจังเลยตรงนี้
นี่วิชาขึ้นตำรับหลาม
โอ้ย
ว้าย โอ้ยยากมาก
เฮ้ย
เฮ้ยจะมาเก็บตัวนี้
โดดไปเลยเจ้ากบ
โดนมาโอเค
นี่เจ้ากบนายลองซูมดูออกสิ
ซูมดูออกทำไมอ่ะ
นายเห็นเส้นสีม่วงๆตรงใบเรือหรือเปล่า
อ๋อโอเคคือขึ้นมาแล้วก็อ๋อเข้าใจแล้วเอาล่ะเราจะขึ้นไปที่เรือทุกคนครับเพื่อที่จะไปตรงนั้นนะเส้นสีม่วงๆขึ้นทางนี้ปึ๊บโอเค
แป๊บ
ขึ้นมาเลยแล้วก็เลี้ยวขวาทางนี้ทุกคนนี่ก็จะเจอเส้นสีม่วงนะครับ
ฉันแนะนำให้พวกนายไปเอานามิก่อนนะ
ได้เฮ้ยเดี๋ยวโดดข้าม
อะเจอ
ปีน ไอ้ เดี๋ยว
<chuckles>
ต้องปีนตรงนี้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวฉลามได้เก็บได้ไหม
ฉันเก็บได้แล้วเว้ย โอ้โห ฉันได้นามิและโรบินแล้ว
อะไรปากเป็นไร
เออ
<chuckles>
ลิ้นพันเหรอ
เค โดดกลับอย่างเงี้ย
ใช่ อย่างนั้นเลยเจ้ากบ
ต้องกดวิ่งด้วยโอเคเจ็บเรียบร้อยได้มาแล้วเก่งเจ๋งไหมล่ะแล้วก็จะลองโดดมาตรงนี้ โอเค เพื่อมาเก็บโลซาบิน โลซาบินได้ mythical เรียบร้อยได้มาแล้ว ไอ้เดี๋ยว
มีลูฟี่อยู่ตรงนี้ด้วยเจ้ากบ
เออนี่ไง
อ๋อยลงมาอยู่เลยตรงนี้วะเนี่ยเก็บด้วย
นี่ยืนเก็บอย่างนี้ก็ได้
โอ้โห
โอเค
ระดับ mythical เลยนะเนี่ย
ไปทุกคนไปเกาะอื่นบ้างนะครับนี่ไงเกาะนี่ดราก้อนบอลใช่ไหมนี่เอ้ยนี่มาทางนี้ได้เอ้ยตัวอะไรวะนี่ โอ้แปดหางของนารูโตะนี่มันเดินมาทางนี้ได้เรื่องดราก้อนบอลเอ้ยแป๊บนึงเจอป้าซึนาดิ
แวะแวะหน่อย
อะจือ
นี่
แล้วก็มาต่อเลยนี่ตัวนี้อีกตัวเชิดหุ่น
โอ้เยอะจริง
เรามาอยู่ในเกาะของดราก้อนบอลโอ้โหดูดิเต็มเลยนี่
ๆโอ้โฮ
โอ้โห
เกมนี้เขาซ่อนจริงหรือเปล่าวันนี้ทำไมมันหาเจอง่ายอย่างเลย
<chuckles>
นั่นดิ
เหมือนให้เรามาเดินตามเก็บมากกว่านะเนี่ย
เออไม่มีคำว่าหาเลยนี่ไม่แทบไม่ต้องหาเลยนี่
เฮ้ยฉันว่าเราขึ้นทีละคนดีกว่า <chuckles>
ขึ้นยากอ๋อนี่ตัวนี้โอเคต้องขึ้นด้านหน้าต้องขึ้นด้านหน้าด้านหน้าขึ้นง่าย
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวเจอตัวอะไรด้วยวะนี่เก็บตัวนี้โอเคโกฮังแล้วก็มีลูกนี่ด้วยว่ะโอ้โห
ได้โกฮังแล้ว เว็บ
ลูกแก้วมังกรใช่ไหม
ขอพรได้หนึ่งข้อเจ้ากบ ถ้านายได้ขอนายจะขออะไร
ขอให้ฉลามอ้วนกว่านี้
ว่าย
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเดินวนๆอยู่ตรงลูกแก้วฉันได้ตัวละครมาด้วย
เดี๋ยวมีด้วยนะ
เฮ้ยฟิเซอร์
อ้อย ฟรีเซอร์แล้วก็ในป่าหญ้ามีไหมมีตัวอะไรซ่อนในป่าหญ้าไหม
เฮ้ยมี
เฮ้ยมีแล้วเนี่ย
คุโรลิน
คูลิลินอะไรเนี่ย
นี่ตรงนี้มีโกคู
โอ้โหเมื่อกี้ฉันเจอคุณลินนี่ฉันนึกถึงลูกแก้วมังกรลูกที่8เลยนะเนี่ย
โอเค ว้า
เฮ้ยตรงนี้มีเจ้ากบ
ไหน
นี่ตรงถังขยะสีเหลืองน่ะ
ถังขยะสีเหลือง
ใช่
โอ้โหอยู่ในถังขยะใช่ไหมตัวนี้
เฮ้ย
สงสัยหาของกิน
ว้าโอเคจะลองโดดมาตรงนี้ทุกคนเจ็บเก็บตัวนี้ครับ โอ้ ตัวอะไรวะโอเคแล้วก็มาต่อมาเก็บตัวนี้ต่อเลยโกคูแมนเก็บตัวนี้
ตอนแรกว่าจะหา30ตัวนี่เกือบจะ100ตัวแล้วงั้นเหรอเนี่ย
ไอ้โอ้80กว่าแล้วโหโคตรเร็ว
เร็วจริง
โอเคมาทางนี้ทุกคนครับ
เฮ้ย
ว้าย โอเคเหยียบเส้นล่องหนตรงนี้แล้วก็มาเก็บตัวด้านหน้านะครับผม
อะจืบ
เจ็บ โอเค ไอ้โหได้นี่มาทุกคนครับซูเปอร์โกคู ระดับ mythical ด้วยนะตัวนี้ โอเคฉลามเก็บแล้วเดี๋ยวเก็บฝั่งนู้นด้วยนะเก็บเลยหมายเลข19เดี๋ยวฉันจะลงไปรอด้านล่างแล้วกันนะถ้าเจอตัวหนึ่งกว่าตรงนี้มานี่ฉลามตรงเนี้ย
เฮ้ย ไหนโอ้โหอย่างเนียน
เก็บเลยไม่ต้องเดินตกก็ได้เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคนครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้เราหามาได้ทั้งหมด85ตัวส่วนฉลามหาได้84ไม่รู้ว่าทำไมหาไม่เท่าเพื่อนเลยนะฉลามเนี่ย
เฮ้ยนี่ฉันพลาดตัวไหนเนี่ย
ไม่รู้ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยถ้าใครอยากดูอีกอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับผมไปแล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
บ๊ายบายครับทุกคน
โอ้ยท่าโคตรเท
เอาด้วย
เฮ้ยนี่โอ้โหพริ้ว
โอ้ยฉลามยังพิ้วโอ้ยอะไรของฉลามวะเนี่ยสตาร์ทมอไซค์นะ
นี่โหโดดโดด
เออนั่นเอง
โดดโดด